สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนฟิสิกส์กับครูต้อย ถ้านักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของโมเมนตัมและการชนอยู่นะคะ ซึ่งหัวข้อนี้จะเรียนเรื่องการชน การชนมีสองแบบก็คือแบบแรกการชนแบบยืดหยุ่นนะคะ ตัวนี้จะสามารถหา วี หนึ่ง และ วี สอง ได้จากสมการตามนี้เลยนะคะ วี หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง หารด้วย เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ยู หนึ่ง บวก สอง เอ็ม สอง ส่วน เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณ ยู สอง นะคะ แล้วก็ วี สอง ก็ตามนี้เลย ส่วน เอ่อ อีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็คือกรณีที่ เอ่อ เราสามารถหาซิกมา P ก่อนเท่ากับซิกมา P หลังได้จากสมการนี้ค่ะ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง ลบ วี หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง วี สอง ลบ ยู สอง นะคะ หรือว่า ยู หนึ่ง บวก วี หนึ่ง เท่ากับ ยู สอง บวก วี สอง นั่นเอง ส่วนการชนแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์นะคะ ก็สมการตามนี้เลยค่ะ การชนแบบไม่ยืดหยุ่นนะคะ ตัวนี้ก็คือชนแล้วติดกันไป ก็ซิกมา P ก่อนนะคะ จะมากกว่าซิกมา P หลังเสมอ ซึ่งสมการก็คือ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ยู สอง เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณ V นั่นเอง อันนี้คือสมการตัวนี้นะคะ เราจะมาดูโจทย์กันนะคะ ข้อนี้ที่เขากำหนดให้ก็คือ เขาถามว่าเป็นการชนแบบยืดหยุ่นหรือไม่ยืดหยุ่น ตัวนี้ ยู หนึ่ง ยู สอง มีค่ามากกว่า วี หนึ่ง วี สอง แสดงว่าคำนวณออกมาเนี่ย ซิกมา P ก่อนต้องมากกว่า P หลังอยู่แล้ว แสดงว่าคำตอบต้องเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นค่ะ อันนี้คำตอบข้อนี้คือตอบไม่ยืดหยุ่นนะคะ ค่ะ ในข้อนี้กำหนดให้ เอ็ม หนึ่ง สิบ เอ็ม สอง สอง ยู หนึ่ง ห้า ยู สอง ลบสิบ วี หนึ่ง หนึ่ง วี สอง เท่ากับเท่าไหร่ ในข้อนี้ถ้าคำนวณ วี สอง มาได้เท่ากับ สิบ หรือน้อยกว่า สิบ แน่นอนค่ะ คำตอบที่ได้จะต้องเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นนะคะ ซึ่งเราจะมาหา วี สอง จากสูตร เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ยู สอง เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง บวก เอ็ม สอง วี สอง ซึ่งคำนวณออกมาแล้ว วี สอง เท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาที แสดงว่าในข้อนี้จะต้องตอบเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าค่า ยู หนึ่ง มีค่ามากกว่า วี หนึ่ง คำนวณออกมาซิกมา P ก่อนจะต้องมากกว่าซิกมา P หลังอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ในข้อนี้นะคะ โจทย์กำหนดให้คือมี เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง เอ็ม สอง สอง ยู หนึ่ง สี่ ยู สอง สอง ให้หา วี หนึ่ง กับ วี สอง ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนตัวนี้เป็นการชนแบบยืดหยุ่นโดยสมบูรณ์ เราจะหา วี หนึ่ง นะคะ จากสูตร เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง ส่วนด้วย เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณ ยู หนึ่ง บวกกับ สอง เอ็ม สอง หารด้วย เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณ ยู สอง เมื่อเราเอามาแทนค่านะคะ เราก็จะได้ หนึ่ง ลบ สอง ส่วน หนึ่ง บวก สอง คูณ สี่ สอง คูณ สอง ส่วนด้วย หนึ่ง บวก สอง คูณ สอง เราจะเอา สี่ นะคะ มาคูณเข้าในวงเล็บ แล้วก็ สอง คูณเข้าในวงเล็บ ตัวนี้นะคะ เราก็จะได้คำตอบเท่ากับ สี่ส่วนสาม เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ ค่ะทีนี้เราก็จะมาดูใน part ที่สองคือการหาค่า วี สอง นะคะ ซึ่งเราจะสามารถหา วี สอง ได้จาก สอง เอ็ม หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณกับ ยู หนึ่ง นะคะ บวกกับ เอ็ม สอง แล้วลบ เอ็ม หนึ่ง หาร เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณกับ ยู สอง เมื่อเราแทนค่านะคะ เราก็จะเอา สี่ คูณเข้าในวงเล็บ สอง คูณเข้าในวงเล็บนะคะ ซึ่งคูณเข้าไปแล้วจะได้ แปด ส่วน สาม บวกกับ สอง ส่วน สาม ซึ่งการบวกลบเศษส่วนถ้าส่วนเท่ากันสามารถบวกลบได้ปกติ แปด บวก สอง ได้เท่ากับ สิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ วี สอง เท่ากับ สิบ ส่วน สาม เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะค่ะ โจทย์ในข้อนี้นะคะ เป็นการชนแบบ สอง มิติ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เท่ากัน ถ้าเป็นกรณีนี้คือมุมที่เกิดขึ้นจะ เก้าสิบ องศาเสมอนะคะค่ะ ในข้อนี้เขากำหนดมวลมาให้เท่ากัน เพราะฉะนั้นมวลเราจะตัดทิ้งนะคะ เราจะไม่เอามาคิด ทีนี้เราจะมาหา วี เอ วี เอ จะเห็นว่าอยู่ใกล้มุม เพราะฉะนั้นสมการที่ใช้จะใช้เป็นคอสนะคะ ก็คือจะได้ วี เอ นะคะ ยู เอ cos สามสิบเจ็ด องศา ซึ่ง cos สามสิบเจ็ด องศามีค่าเท่ากับ สี่ส่วนห้า คูณกับ สิบ ค่ะ สิบ สี่ สี่สิบ สี่สิบ หารห้า เท่ากับ แปด เมตรต่อวินาทีนะคะ อันนี้คือค่าของ วี เอ ส่วนค่าของ วี บี นะคะ วี บี จะเท่ากับ ยู เอ sin สามสิบเจ็ด องศา เพราะว่ามันอยู่ไกลมุมนั่นเองนะคะ sin สามสิบเจ็ด องศาคือ สามส่วนห้า คูณกับ สิบ สามสิบ หารห้า เท่ากับ หก เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ คุณครูให้กำลังใจนักเรียนทุกคนนะคะ สู้ๆต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ คลิปต่อไปเจอกันค่ะ บ๊ายบาย